มื้อคืนนี้อีน้องนาขวัญมันสร้างวีรกรรมไว้ค่ะทุกคน มื้อคืนนี้มันกินนมเบิดสามกล่อง กล่องที่สามนี่มันสิกินตอนเวลามันสินอนนั่นเนาะ บัดทีนี้กล่องที่สามมันอิ่มติ บัดนี้กินได้ครึ่งเดียวเอง แล้วก็นอนหลับค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ข้อยก็บ่ได้เบิ่งนำเนาะ ข้อยก็นอนหลับคือกัน พอแต่ตื่นยามเช้ามาป๊าดพี่น้อง นมเหี่ยเต็มบ่อนอลูโลด มื้อนี้ข้อยก็เลยหารื้อผ้าปูที่นอนไปซักเลย ข้อยก็รื้อออกไปซักตั้งแต่เช้าๆ พู้นละเนาะค่ะ ปัดกวาดเรียบร้อย แต่ว่าบ่ทันได้ถู ก็เพราะว่าข้อยฟ้าวไปเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านหลังในเนาะ พอแต่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยฟ้าวอาบน้ำออกมาท่ง พอออกมาฮอดบ้านสวนแล้ว เฮาก็จะมาจัดการถูพื้นเลยจ้า ที่จริงน่ะเฮาก็ถูไปแล้วล่ะรอบหนึ่ง หากแต่ว่าถูรอบเดียวคราบมันบ่ค่อยออกปานใดแหม เฮาก็เลยมาถูอีกรอบหนึ่งเนาะจ้า เฮาก็จะเริ่มถูจากในห้องนอนก่อนเนาะ ในห้องนอนก็บ่ค่อยมีของหลายเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่สองเฮือน บ้านสวนหลังนี้เฮาก็แค่เอาไว้ถ้านอนซื่อๆ เนาะจ้า หมอนที่เขาเอามาขึ้นบ้านใหม่ก็บ่ทันมีตู้เก็บอยู่ค่ะทุกคน ในใจก็อยากได้ตู้มาใส่อยู่ดอกเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีงบ ใส่ตู้ไว้พอมันเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นนะ มันสิได้บ่ซะ หลังจากที่ถูเฮือนเสร็จแล้วนี่ก็ว่าสิเข้าสวนผักต่อเนาะจ้า ข้อยก็เลยแต่งโตเตรียมพร้อมที่สิเข้าสวนต่อเลย มันสิบ่ได้เปลี่ยนดุเนาะจ้า พอแต่เฮาถูในห้องเสร็จแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาถูทางหน้าบ้านต่อเลย บ้านหลังนี้ก็ทำความสะอาดบ่ดนเนาะจ้า เพราะว่ามันหลังน้อย ปัดกวาดเช็ดถูแป๊บเดียวก็แล้ว แต่ว่าด้านนอกนี่สิถูยากแน่เนาะจ้า เพราะว่าแมงมันหลายแหมค่ะทุกคน ยามมื้อคืนนี่คันเฮาเปิดไฟไว้แม่นบ่ แมงนี่มาหลายหลาย ยามเช้านี่กองกันเต็มพื้นเลยค่ะพี่น้อง แมงมันก็เหนียวติบัดนี้เนาะ ถูก็ยากๆ แหม แต่ว่าก่อนที่สิถูน่ะ ข้อยก็จะเอาของล้างถ้วยน่ะมาถูออกก่อน อันที่มันเป็นฟองน้ำที่ล้างถ้วยน่ะแหมค่ะพี่น้อง ก็จะเอาน้ำผสมกับซันไลต์ บัดทีนี้ก็จะเอาไอ้แนวล้างถ้วยน่ะมาขัดออกก่อนเนาะค่ะ พอแต่เฮาขัดออกแล้ว เฮาก็จะเอาไม้ถูพื้นน่ะมาถูอีกเทื่อนึง เฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็บ่ออกเด้ค่ะพี่น้อง มันก็สิติดอยู่จั่งซั้นละ ถูออกแฮงปานใดมันก็บ่ออกเด้ คันเฮาบ่เอาแนวขัดออกดีๆ ก่อน ก็จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ กระเบื้องสีขาวเปื้อนเร็วขนาดเลย หากแต่ว่าข้อยก็มักกระเบื้องสีขาวเด้ล่ะ เวลามันถูแล้วมันเหลื่อมเงาดีแหมค่ะพี่น้อง ถึงมันสิเปื้อนเร็วแน่ แต่ว่าเฮาก็หมั่นถูหมั่นกวาดเอาเนาะ ก็พาตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่วันที่ 20 พู้นล่ะเนาะ พากันนอนแต่อยู่นี่ บ่พากันนอนบ้านหลังในพอคนเลยค่ะพี่น้อง ข้อยว่านอนอยู่นี่แล้วมันเงียบสงบดีแหม มันบ่มีเสียงรถแล่นผ่าน เพราะว่าบ้านหลังในน่ะมันบ้านติดถนนเลยเด้ แล้วทีนี้บ้านมันก็อยู่ติดกันนำจั่งซี้แหม ข้อยละบ่มัก ข้อยว่ามันวุ่นวาย นอนอยู่บ้านสวนตื่นเช้ามาก็คือแบบสดชื่นแฮง เพราะว่าเปิดประตูออกมาก็เห็นท่งไฮ่ท่งนาเลย แล้วก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาฮ้อง ข้อยละม่วนแหมค่ะพี่น้อง พอแต่เฮาถูเฮือนเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ก็จะเอาผ้าห่มกับหมอนน่ะมาปูไว้ให้อีน้องนาขวัญกับพี่เพิ่นมานอน ทีแรกน่ะเพิ่นก็นอนอยู่พู้นหม่องกระท่อมหลังบ้านพู้นล่ะ แต่ว่าข้อยน่ะสิไปเข้าสวนผักต่อ สิไปเอาฝุ่นขี้งัวไปใส่บักเขือแหมค่ะพี่น้อง บ่หาญปล่อยให้เพิ่นอยู่กับน้องอยู่หม่องกระท่อมสองคนเนาะ ย้านน้องตกน้ำ ย้านบัดยามพี่เพิ่นเผลอเล่นโทรศัพท์เผลอจั่งซี้นะ บ่เบิ่งเอาน้อง เฮาก็เลยไปย้ายหม่องมาให้เพิ่นนอนเล่นอยู่หน้าบ้าน ทีแรกก็เอาผ้าห่มน่ะพับครึ่งหนึ่งเนาะ เพิ่นว่า โอ้ มันคือสั้นแท้ว่าซั่น สิปูแบบยาวๆ ก็ย้านมันบ่นุ่มเนาะ ก็เลยปูสั้นๆ ให้เพิ่น เฮาก็เลยไปเอาผ้าห่มมาต่อให้เพิ่นอีกเนาะ ให้มันสุดขา ก็พากันนอนเล่นอย่างสบายบือเลย อยู่ท่งก็คือเย็นดีเนาะค่ะ บ่ลำบากเปิดพัดลมเลย นี่แหละค่ะสาเหตุที่อยากออกมาอยู่ท่ง มักบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิฟ้าวไปเอาฝุ่นขี้งัวไปใส่บักเขือก่อนจ้า